เรียกว่าแฉกันให้สุดไม่รู้เหมือนกันว่าจะหยุดที่ตรงไหนจริงๆเลยนะคะสำหรับข่าวคราวของซูเปอร์สตาร์เกาหลีใต้ คิมซูฮยอน ก่อนหน้านี้ ต้นสังกัดเนี่ยได้ออกมาแถลงการเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นการแถลงการไวกว่ากำหนด1สัปดาห์เพราะว่าฝั่งของผู้หญิงคือเป็นทางญาติทางป้าแล้วก็แม่เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลบางอย่างที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคิมแซรนกับคิมซูฮยอนนั้นคบหากันและเปิดเผยไปถึงหนังสือที่ฝั่งของคิมซูฮยอนได้เรียกร้องค่าเสียหาย700ล้านวอน แต่คิมซูฮยอนนั้นเพิกเฉยต่อการติดต่อไปของคิมแซรน ซึ่งฝั่งของ Gold Medalist หรือบริษัทต้นสังกัดของฝ่ายชายคือคิมซูฮยอนเนี่ยนะว่าโอเคยอมรับก็ได้ว่าทั้งคู่คบหากันแต่ว่าไม่ได้คบหากันช่วงที่ฝ่ายหญิงยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือยังเป็นผู้เยาว์นะคบหาตอนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ชี้แจงว่าหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ700ล้านวอนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ขั้นตอนทางกฎหมายเท่านั้นเอาไปไว้จัดการค่าปรับที่เกิดจากเหตุเมาแล้วขับของผู้หญิงนั่นแหละไม่ได้เรียกร้องให้เธอมาชำระเงินหรืออะไรเลยปรากฏว่า ฝั่งของคุณแม่ของฝ่ายหญิงคิมแซรน ทีแรกเนี่ยบอกว่าโอเคไม่ได้ต้องการที่จะแบบทำให้มันทำร้ายจิตใจฝ่ายชายไปมากกว่านี้แต่สิ่งที่คุณแม่ขอมันยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ถามว่าคุณแม่ขออะไรมันอยู่ในแถลงการล่าสุดที่คุณแม่ออกมาบอกกล่าวผ่านบ้านแดง บอกว่าต้องการให้คิมซูฮยอนยอมรับว่าคบหากับคิมแซรนตั้งแต่ที่เธอยังเป็นผู้เยาว์แล้วก็ขอโทษต่อสาธารณชนด้วย ขอให้ Gold Medalist หรือบริษัทต้นสังกัดของคิมซูฮยอนฝ่ายชายเนี่ยออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการด้วยเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลผ่านสื่อในช่วง3ปีที่ผ่านมาที่บอกว่าทั้งคู่ไม่เคยคบหากัน แล้วก็ให้ยอมรับการมีส่วนร่วมของนักแสดงผู้ล่วงลับอย่างคิมแซรนในฐานะผู้ก่อตั้ง เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งบริษัท แล้วก็ให้ยอมรับต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการส่งหนังสือที่ทวงเงิน700ล้านวอนนั่นน่ะ ซึ่งครอบครัวไม่ได้ต้องการสิ่งใดจากคิมซูฮยอนเลยไม่ได้ต้องการจากต้นสังกัดเลยนอกเหนือจากขอโทษอย่างเป็นทางการ แล้วก็เพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงอีกหนึ่งคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องและต้องการที่จะให้ออกมาเปิดเผย ข้อมูลที่ถูกต้องว่าจริงๆแล้วคุณเคยไปคุกคามครอบครัวเขานั่นก็คือยูทูบเบอร์ที่ชื่ออีจินโฮคืออีจินโฮเนี่ยเคยเผยแพร่ข้อมูลบางอย่างที่มันไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของฝ่ายหญิงมันเลยทำให้ฝ่ายหญิงเองก็ต้องแสดงหลักฐานบางอย่างออกมาว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นมันไม่จริงถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่บริษัทออกมาบอกว่าเนี่ยการเอาภาพของฝ่ายชายมาเผยแพร่โดยที่ไม่ได้ยินยอมหรือว่าให้สิทธิ์ในการเผยแพร่เนี่ยมันสมควรแล้วหรอครอบครัวก็เลยบอกว่าอ้าวก็เป็นเพราะว่ายูทูบเบอร์คนเนี้ยเขาเอาข้อมูลมาเปิดเผยก่อนไงฉันก็เลยต้องตอบกลับไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวประมาณสัปดาห์หน้าครอบครัวจะยื่นฟ้องร้องต่อนักข่าวอีจินโฮหวังว่าอีจินโฮ จะขอโทษสาธารณชนอย่างจริงใจ โดยต้องการให้ขอโทษสำหรับการที่โทรมาหาครอบครัวหลังจากที่จัดงานศพ แล้วก็ไปยังสถานที่เก็บอัฐิ แล้วก็ไปบอกว่าหาไม่พบ แม้เขาจะแก้ตัวในภายหลังว่าเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ครอบครัวรู้สึกว่าเหมือนถูกเย้ยหยัน และครอบครัวก็ขุ่นเคืองใจเป็นอันมากอ้าวเธอว่าเรื่องนี้มันจะไปจบที่ตรงไหน บรรทัดสุดท้ายเลยเขาแค่อยากจะขอให้ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ บริษัทเลือกที่จะยังนิ่งเฉยอยู่ ความนิ่งเฉยนี้มันจะคุ้มมากพอกับมูลค่าที่จะถูกฟ้องร้องหลังจากนี้ไหม โดยเฉพาะในเรื่องของการเป็น brand ambassador แล้วก็พรีเซนเตอร์ของสินค้าชื่อดังที่ดังไปทั่วโลก เรื่องนี้น่าติดตาม